นี่นะคะ เดี๋ยวยายจะเอาน้ำล้างแป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวจะมากินกันนะคะ เดี๋ยวไปรดน้ำผักกัน รดน้ำผักเก็บถั่ว ต้องทำตอนนี้ไม่ทำตอนนี้กลางวันมันร้อน สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ ขณะนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 40 อากาศอยู่ที่ 34 องศาด้วย ยายจะมารดน้ำผักแต่โอ้ยังร้อนอยู่ เดี๋ยวก่อน พอดีเห็นไอเนี้ยแบล็คเบอรี่เดี๋ยวจะพาไปเก็บแบล็คเบอรี่กินกันดีกว่า นึกถึงนึกได้พอดี FC บอกว่า ยายเก็บผลไม้หลาย ๆ อย่างกินให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้มันไม่ค่อยมีอะไรแล้วเนาะแต่เมื่อกี้เดินผ่านแบล็คเบอรี่มาตรงนี้นี่เดี๋ยวจะไปเก็บแบล็คเบอรี่นี่แบล็คเบอรี่ยายเจอเขาเรียกอะไรนะ อากาศร้อนไหม <laughs> แดดเผาแดดเผาเพื่อนๆไม่รู้ว่ารสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวมาชิมกัน เห็นไหมมันไหม้มันไหม้ดูแต่หญ้าดูแต่อะไรโอ้ยไม่ใช่แต่ประเทศเยอรมันอย่างเดียวเด้อประเทศอื่นก็ โอ้ยเก็บไปก็กลืนน้ำลายไปเพื่อนๆตำเดี๋ยววันหลังจะพาตำตำนี่ต้องเอาลูกขนาดนี้นี่ นี่เหมือนหมากเม่าเลยตำหมากเม่าเพื่อนๆ <coughs> ต้องใส่อะไรฝาดๆเนาะมันถึงจะเข้ากัน เอาอะไรฝาดๆมาใส่ละไม่มีอะไรฝาดเลย อันนี้เนี่ยไปจิ้มพริกเกลือโอ้ยพูดแล้วก็น้ำลายไหล ไปเปิดไก่ให้ออกหากินเมื่อกี้ ดูเพื่อนๆนี่ มันไอ้นั่นแล้วนี่ดู ขนาดยายก็รดน้ำบ่อยอยู่นะ ปกติไม่เคยรดน้ำเลยพวกนี้นี่ นี่ มันไหม้นี่ มันเจอแดดใหม่ เห็นไหมแค่วันเดียวเอง พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพอดีไม่ได้กินหรอก นี่นี่นี่ดู โอ้ยเพื่อนๆเอ้ยนี่ ดูเอานี่ น้ำมันหล่อเลี้ยงมาไม่ถึงนนพอกิ่งมันยาวมาจากตรงโน้น ขนาดยายก็รดน้ำนะ ปกติทุก ๆ ปียายไม่เคยรดเลยเพื่อนๆเพราะว่ารดไม่ไหวมันคือมันธรรมชาติของมันนะเนาะพวกเนี้ยผลไม้เนี่ย เพราะว่ายายก็ปลูกเยอะแยะรดน้ำไม่ไหวหรอกนี่แค่วันเดียวเองนะเดี๋ยวพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งร้อนก็เอาเท่าที่เก็บได้เท่าที่กินได้เนาะไม่มีผลไม้อันนี้ก็กินอันอื่นไปทำไงได้น้ำค่าน้ำก็แพงแพง แพงไม่ว่าแถมเขาจะให้เราไม่ให้เราลดผักรดผลไม้อีกแล้วนะ ประหยัดน้ำ เคอร์เรนสีดำเพื่อนๆ มันหมดแล้วนี่ อย่าเข้ามาในสวนผักเด้อ เข้ามาในสวนผักไล่เข้าคอกคืนได้นี่ ยายเก็บไปหมดแล้วนี่ ไปทำแยม อันนี้เหลือน้อยๆ มาพาไปชิม นี่ยายขอเก็บก่อนนะ ดู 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 ดูพริกยาย เนี่ย มาตอนกลางวันเก็บกินแล้ว ยังมีหลงเหลืออยู่อีกนี่ <laughs> อันนี้เคอร์เรนสีเหลือง โอ้ย นี่ยายจะมาตัดกิ่งมันไปชำใหม่ มันแน่นเกิน และปลูกผิดที่ด้วยตรงนี้ ไม่ได้รดน้ำมัน เพิ่งจะซื้อมา ลูกเล็กๆ เดี๋ยวยายจะตัดกิ่งมันไปชำ ไปปลูกในสวน สวนผัก รสชาติมันก็คล้ายๆกันนั่นแหละเพื่อนๆ โอ้ย ดู มันชิดกันเกินด้วยแหละ ดูดิ มันเลยไม่โต <laughs> เคอร์เรน เคอร์เรนสีเหลือง เพิ่งปลูกมาเมื่อปีที่แล้ว ซื้อมา เห็นมันแปลกๆดี สีมันไม่เหมือนกัน แต่อย่าเพิ่งตายนะ โอ้ย เดี๋ยวไปตักน้ำมารดก่อน น้ำอยู่ไกลๆ เจอไปสี่กระป๋อง ยังไม่ถึงไหนเลยเพื่อนๆ สี่กระป๋อง เมื่อกี้ยายได้ถ่ายแตงกวาให้ดูป่ะ นี่แตงกวาไทยเรานะ ดูเพื่อนๆ อันนี้ยอดอ่อนๆมันตรงนี้ ยายตอนแรกยายนึกว่าโดนอะไรกัดหรือเปล่าเนาะ สำรวจดูแล้วไม่ใช่ สำรวจดูแล้ว นี่เห็นไหม มาถึงตรงนี้ยังดีๆอยู่ มาปลายๆเหี่ยว โอ้โห สุดยอดเลย เพราะแตงกวากิ่งมันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีแต่น้ำนะ เนาะ แตงกวาก็เหมือนกันนี่เหี่ยว เพราะมันมีแต่น้ำ เพราะมันจนโดะเจอแดด แตงกวาไทยเรานะคะเนี่ย ดูดิเพื่อนๆ นี่ โอ้ย โอ้ย ดูดิ ตาย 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 ถ้าวันนี้วันเดียวก็คิดว่ามันจะฟื้น แต่มาเจอพรุ่งนี้อีกวันนะ ว้าย กูดเบอร์รี่ปีนี้ไม่ได้เก็บเลย ก็โดนแดดเฉาตอนแรก อันนี้ที่มันหลงเหลืออยู่ ดองก็ไม่ได้ดองปีนี้ ปีที่แล้วอุตส่าห์ตกแต่งกิ่งอย่างดี ตัดกิ่งเก่าๆออก ไป มันก็ยังมีเหลืออยู่นะ นี่แค่พอให้เก็บกินนี่ เห็นไหม ตอนนี้มันไม่ค่อยเจอแดด มันก็ยังพอมีให้เก็บอยู่ อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็เต็ม แค่ไม่กี่อย่างเอง บลูเบอร์รี่ โอ้ ลืมไปดูไอ้นั่นเลย เดี๋ยวต้องเดินไปดู ลูกพีชและลูกพีช มีอยู่สี่ลูก กลัวร่วงทิ้ง ไก่ยายไปทางไหนแล้วเนี่ย มัวแต่ไปเก็บผลไม้ไก่หาย อยากเข้าบ้านพักก็แล้วกันเด้อ มีแต่ดำๆ เอาอันนี้หน่อย แดงๆ ได้ยินเสียงรถไหม ถึงเวลาหน้าเขาเก็บเกี่ยวแล้ว น่าจะตัดคาโลน่ามั้งเนาะ คาโลน่าเสร็จแล้วก็ข้าวสาลี เดี๋ยวจะมาเก็บอันนี้พวกนี้เหมือนกันแหละเนี่ย ว่าจะเก็บวันนี้ โอ้โห แดดร้อน ถ่ายคลิปไม่ได้เพื่อนๆ มาถ่ายมาแค่มาเก็บผัก โทรศัพท์มันทนแดดไม่ได้ มันดับ <laughs> นี่ ไป อุ๊ย อะไรอะ อะไรอะ นี่นะคะ เดี๋ยวยายจะเอาน้ำล้างแป๊บหนึ่งก่อน เดี๋ยวจะมากินกันนะคะ ล้างแค่ฝุ่นๆออกแค่นั้นแหละเพื่อนๆ ไม่มีอะไรหรอก ไม่มีสาร เห็นแค่สองตัว อีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหน ห้ามก็ไปเข้าสวนยายเด้อ แน่ จะอะไรล่ะ จะมาเข้ากล้องด้วยนี่มาข้างหลัง ถ้าจะเข้ากล้องมาข้างหลัง สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาเด้อ วันนี้สายแล้ว เดี๋ยววันหลังยายจะพาไปไลฟ์สดที่ต้นลูกพรุนนะคะ ต้นลูกพรุน มันยังไม่สุกมาก เดี๋ยวจะมีอินเทอร์เน็ต <laughs> เติมเน็ต เดี๋ยวเติมเน็ตไอ้นั่นก่อน เติมเน็ตมือถือก่อน เดี๋ยวจะพาไปไลฟ์สดที่ มาเด้อมาเด้อเพื่อนๆนี่กี่อย่างไม่รู้ว่านับเอาเองเด้อ ฟินฟิน ไก่ตัวหนึ่งโอ้ยอย่าไปเคลียร์พริกยายเด้อ โอ้สตรอเบอรี่ยังไม่กินก่อนกินอะไรที่มัน เปรี้ยวๆก่อน นี่ ตาสว่างเลยเพื่อนๆเลย ไม่ค่อยสนุก <laughs> เป็นโบสถ์ ไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสบายไม่ค่อยสนุก สุกเต็มที่แล้วมันไม่ค่อยเปรี้ยวหรอก ใส่น้ำตาลเยอะๆคนถามว่ารสชาติมันยังไง ยายว่าก็คล้ายๆกับมะขามเนาะ พอๆกันนะรสชาติ เปรี้ยวๆหวานๆแต่ก็ยังว่าแหละมะขามมันก็มี ต้นเปรี้ยวต้นหวานเนาะ แต่มันไม่ค่อยเปรี้ยวมาก มันสุกแล้ว ส่วนตัวเนี้ย อันนี้กูดเบอรี่ เห็นไหมที่ยายชอบ เก็บมากินตอนดิบๆพอสุกมามันหวานเนาะ แต่ก็ หวานอมเปรี้ยว แต่มันจะหวานกว่าตัวนี้หน่อย เอาสัก 70% หวานเนาะ 70-80% หวาน แต่ว่าตอนมันดิบๆ จะคล้ายๆมะกอกน้ำ กรอบ ที่ยายชอบกินนะบางคนก็บอกว่ามะยมฝรั่งมะยมฝรั่ง มันกรอบมันอร่อยเนาะ จิ้มปลาร้าตอนมันดิบนะยายชอบกินตอนดิบพอสุกมาไม่ค่อยกิน ต่อไป อันนี้บลูเบอรี่เนาะ หวาน 80% ประมาณนั้นแต่ว่ามันจะ ไม่ค่อยเข้มข้นเท่าไหร่ เหมือนอันนี้เปรี้ยวเปรี้ยวหวานมันแบบเข้มข้นเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดหวานจี๊ดหวานมะขามมะขามมาเนี่ย แต่อันนี้มันเปรี้ยวจืดๆหวานจืดๆอ่ะนะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกัน ราสเบอร์รี่หมดแล้วเนาะราสเบอร์รี่ก็ <laughs> ไก่หวานหอม ราสเบอร์รี่จะหวานเปรี้ยวนิดนึงอมเปรี้ยวนิดนึงแต่ว่า มันเป็นหอมเป็นเอกลักษณ์ของเขานะราสเบอร์รี่ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันแต่อันนี้จะเปรี้ยวกว่าราสเบอร์รี่แต่ว่ามันก็เป็น เอกลักษณ์ของเขาเหมือนกันลูกหม่อน จะไปทางลูกหม่อนแต่ก็ยังว่าแหละ มันก็มีหลายสายพันธุ์อีกนั่นแหละเนาะเพื่อนๆแต่ว่าต้องให้มันสุกเต็มที่นะถ้าสุกไม่เต็มที่ก็ เปรี้ยว เวลาเก็บเนี่ยนะมันได้ไม่เสมอกันเนาะ ลูกนี้เปรี้ยว ลูกเมื่อกี้หวาน ยังว่า ลูกนี่หวาน หวานหอม เบอร์รี่เบอร์รี่ เราไม่ได้ชิมอันนี้ แต่ว่ายายดูในรูปในรูปเขาก็ไม่ใหญ่นะ มันเหมือนกันไม่มีความแตกต่างอะไรเลย มีอยู่3อย่างนะ มี แดงแล้วก็เนี่ยออกเหลืองๆขาวๆแล้วก็ดำ ดำจะ แพงกว่า สองอย่างเนี่ย ดำมันจะ เปรี้ยวเหมือนกันแต่ว่า มันมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ของมัน ยายว่าดำเปรี้ยวกว่า ดำเปรี้ยวกว่าหวานอีกไม่เปรี้ยวกว่าแดง แต่ว่าเขาจะหอมส่วนมากเขาจะเอาตัวเนี้ยไปทำแยม ราคามันจะดีกว่านี่ก็ทำแยมเหมือนกัน พวกเนี้ย แต่ยายไม่ค่อยได้ทำ เรามีผลไม้เยอะเราก็ทำอันไหนที่เราชอบแค่นั้นแหละเนาะ มีอะไรอีกทีนี้ไม่มีแล้วเนาะกินทีนี้กิน ยายกินไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ไก่หายไปตัวหนึ่ง มันก็อยู่แถวนี้แหละแต่ขอให้อย่าให้มันไปเขี่ยผักยา ผลสุดท้ายอันนี้หวานกว่าเพื่อนเลยสตรอเบอรี่ ได้กินสตรอเบอรี่ ใส่น้ำตาลมาซะเยิ้มเลย <laughs> หวาน หวานเหมือนหน้าตายายเลย วันนี้กินเบอร์รี่เบอร์รี่ กินเบอร์รี่แล้วมาใช้สบู่ จะหมดก้อนหนึ่งแล้วนะคะ จะหมดก้อนหนึ่งแล้ว ใครอยากลองใช้ใครอยากสวยอยากหน้าใส ลองดูเด้อ ไม่ลองตัวเองไม่รู้หรอก มีแต่ให้ยายบอกว่าเออใช่ดีใช่ดี ต้อง เอาไปลองดูเองถึงจะรู้ ก๋วยเตี๋ยวมันกัน แค่ได้ยินเขาบอกว่าอร่อยไม่เชื่อก็ลองดู แค่ลองดูก็จะรู้ว่าเขาพูดจริงหรือเปล่า <laughs> กาแฟเพื่อสุขภาพ โดนไหม้เมื่อกี้ แดดไหม้แดด กินเสร็จ แดดร่มลมตกพอดี โอ้ยไก่ไปเข้าคอกแล้วเพื่อนๆ <laughs> ไปเข้าคอกแล้วไก่ เข้ากรงเข้ากรง ไปรดน้ำผักกัน รดน้ำผักเก็บถั่ว ต้องทำตอนนี้ไม่ทำตอนนี้กลางวันมันร้อน เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ค่อยดอง ทำน้ำดอง จะทำวันนี้น้ำส้มสายชูหมด จะเอาน้ำส้มเราทำไม่เคยทำ น้ำส้มแอปเปิลอะ เอาไว้แค่ทำเป็นสลัดเฉยๆกิน ตาสว่างเลยเพื่อนๆนะ เย็นนี้ก็ไม่ต้องกินข้าว ไม่ต้องกินข้าว เดี๋ยว 4-5 ทุ่ม แต่ก็ไม่กินจริงๆ วันนี้จะกินแกงเลียง กินเล่นๆ นึกว่าสุกมันจะหวานนะไอเนี่ย ยายนึกว่าสุกมันจะหวาน มันไม่หวาน มันเปรี้ยวกว่าสีแดงอีก ไม่ได้ ตอนแรกยายนึกแต่ว่าอันนี้มันหวานกว่าสีแดงนะ พอมากินรวมๆกันอย่างนี้มันเปรี้ยวกว่าสีแดงอ่ะ เคอรันสีดำ แม่ ตอนแรกดูถูกมันจะตาย ดูถูกว่าอะไรนะ เล็กพริกขี้หนู ผลสุดท้ายมามันหวานกว่าสีดำอีกนะ อร่อยกว่าด้วย สีดำมันได้แค่ความหอม มือไม่ค่อยดีโดนปูบาด จับไม่ค่อยถนัด สีดำนี่ยังอร่อยกว่าอีก ตำใส่อะไรดีเนาะ อยู่เมืองไทยสมัยก่อน ตำหมากเม่าใส่ต้นบุก โอ้ ต้นบุกแบบคันนะ แต่ใส่ของเปรี้ยวไปมันก็หายคัน ตอนสมัยก่อนยายไปทำนา อร่อยอยู่นะ เข้ากันก็คือ ตัวเนี้ย ที่จิ้มตัวนี้ได้นะ ตัวนี้กินเปล่าๆโอเค สตรอเบอรี่กินเปล่าๆโอเค กูดเบอรี่กินเปล่าๆโอเค ส่วนมากคนเขาชอบกินกับพริกเกลือนะ แต่ยายชอบกินแบบเนี้ย สตรอเบอรี่พริกเกลือโอเค ป้าเพื่อนๆยายขอกินก่อน มันยาวแล้ว พาเก็บด้วยนะ มันก็เลยยาว จะกินให้ดูไวๆมันก็ยังไงอยู่ <laughs> มันต้องพูดด้วย เดี๋ยวจะเก็บไปทำผลไม้นึ่งให้ดูนะ ไปนึ่ง เพราะว่ายายขี้เกียจรูด ถ้าเราแช่เราต้องรูดออกเนี่ยต้องรูดออกอย่างเงี้ย มันเสียเวลานี่ รูดอย่างนี้แล้วก็ไปแช่แข็ง แต่ถ้านึ่งล้างๆให้มันสะอาดใส่ทั้งพวงเลย เก็บได้ใส่ขวดไว้ก็ได้เป็นปีเนาะ ยายก็เคยทำให้ดู ปีละครั้ง เดี๋ยวปีนี้จะทำตัวนี้นึ่งสักครั้งหนึ่ง เผื่อ FC ใหม่ๆจะได้รู้ว่าเขาทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย เนาะ กระดาษอยู่นะเนาะ ป้าเพื่อนๆ เดี๋ยวยายขอไปรดน้ำผักเก็บถั่วก่อน เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่ง ไปเก็บถั่วรดน้ำผักกัน บ๊ายบาย คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ บ๊ายบาย